ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft กันอีกแล้ว part ที่สามกันแล้วสำหรับ Let's Play Season สองนะครับ ก็อยู่กับผมดากี้คนเดิมนะฮะ โอเคหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะฮะ เนื่องจากอ่ะผมติดอ่าสอบนะครับ ก็เลย ไม่ได้มีเวลามาทำคลิปนะฮะ เวลาเล่นเกมก็ไม่มีนะครับ ก็เลยหายไปนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็ยังสอบไม่เสร็จนะฮะ แต่ว่าก็นะ <laughs> คิดถึงคิดถึงการ cast เกมก็เลยมา cast นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็โอเค ใน part นี้เราจะทำอะไรกันดี part ที่สามกันแล้ว เอ่อ part นี้นะครับผมคิดว่าผมจะทำฟาร์มเนาะ เพราะว่า เราก็ ยังไม่มีอาหาร <laughs> เราไม่อยากฆ่าสัตว์อ่ะ เราอยาก เราอยากเก็บสัตว์ไว้เลี้ยงก่อนนะฮะ เรายังไม่อยากฆ่าสัตว์ นะครับ ก็เลยอยากจะปลูกข้าวนะฮะ อยากจะทำฟาร์มนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว part นี้เราจะทำฟาร์มกันละกันนะฮะ ก็โอเคนะฮะ ตามนั้น เราจะมาทำฟาร์มกันใน part นี้ โอ้โห ขนแกะครับ ผมไปวิ่งตัดมา <laughs> ได้เยอะมาก ตอนที่ไม่มีก็ไม่มีฮะ ตอนที่มีนี่ก็มีเลยครับ โอ้โห ไข่ไก่เก็บไป sapling sapling ก็ยังไม่ ไม่ต้องเก็บก็ได้ ขนนก เอ่อ string งอ ดอกไม้นะครับ ขนแกะสีน้ำตาล ขนแกะสีเทา อะไรที่ไม่ได้ใช้ฮะ ก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค อ่า เราจะไปทำฟาร์มกันเลยดีกว่า ไปทำตรงไหนดี จะมืดยังครับ โอ้ใกล้มืดแล้ว เออ เรายังไม่ทำถังน้ำเลยนี่หว่า เออ เราต้องทำถังน้ำก่อนนะครับ เอาเหล็กมาสามอัน เย่ สามอัน โอเค อ่า จะมืดยังเนาะ โอ้ใกล้มืดแล้วฮะ เดี๋ยวเรารอให้มัน เดี๋ยวเรานอนก่อน ให้มันเช้าแล้วกัน เพราะมันใกล้มืดแล้ว โอเค รอสักครู่ให้มันมืดแล้วกัน ระหว่างรอเราก็ตีหญ้ารอนะครับ จะได้ซีด อ่า จะได้ซีดไปปลูกเพิ่มนะครับ อ่า ตีหญ้าแถวเนี้ย อ่า โอเค ดอกไม้ ไม้นี่ก็รกเหลือเกิน อ๋อ โอเค หญ้า หญ้าก็รกเหลือเกิน อ่ะ เราต้องทำให้พื้นที่แถวนี้มันสะอาดนะครับ ต้องตีหญ้าออกให้หมด โอเค ตีหญ้าก็ได้เม็ดซีด เม็ดซีดจะได้ไปปลูกเป็นข้าวนะฮะ เราจะได้มีอาหารกิน เราจะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์ เก็บสัตว์ไว้เลี้ยงดีกว่านะครับ โอเค ก็มีคนขอนะครับ อยากให้ผมทำฟาร์ม ทำฟาร์ม อ่า ฟาร์มแบบได้เนื้อย่างเนาะ ก็เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าทำยังไงนะครับ ก็ขอไปคิดดูก่อนนะครับ โอเค นอน เย่ เฮ้ย โอเค โอเค ไปทำฟาร์มกันดีกว่าใน part นี้นะครับ โอเค ปึบปับ งอ เอ่อ โอเค ถังน้ำอยู่ไหน ถังน้ำ โอเค เราจะไปตักน้ำ ตรงนี้มี ตรงนี้มีบ่อน้ำพอดี โอเค เยี่ยมไปเลย ปรับนะครับ ก็สำหรับฟาร์มนะฮะ เราจะไปทำในพื้นที่ที่ไม่ธรรมดานะฮะ เราจะไปทำฟาร์มบนพื้นที่ที่เป็นที่เรียกว่า spawn chunk นะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราเกิดนั่นเองนะฮะ เป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ที่ที่พิเศษครับ เป็นพื้นที่ที่พิเศษนะครับ โอเค มันอยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้แล้วว่าเราเกิดตรงไหน เอ่อ จำได้ว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า น่าจะอยู่แถวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเดินมาดูแป๊บนึง แถวนี้ปะน่าจะแถวนี้นะฮะ จำได้ว่าทำสัญลักษณ์ไว้อยู่ อ้อ ตรงนู้น โอเค อ่า เราจะไปทำฟาร์มกันตรงนี้นะฮะ อ่าฮะ นี่นะครับ บนพื้นที่ที่เรียกว่า spawn chunk หรือจุดเกิดอะอุ๊ Enderman โอ้โห ในพื้นที่ที่เป็น spawn chunk หรือจุดเกิดนะครับ มันเป็นพื้น อุ้ย Enderman มาทำอะไรแถวนี้วะ โอ้โห ชิบหาย Enderman ไปไหนก็ไป จะทำฟาร์ม โอเค เราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ บนพื้นที่ที่เป็น spawn chunk หรือจุดเกิดนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่พิเศษนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ map มันจะโหลดตลอดเวลานะฮะ เป็นพื้นที่ที่ map มันจะ generate ตลอดนะครับ ทำให้ข้าวนะครับ มันสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามัน map มันโหลดตลอดเวลานะครับ มันก็เลยเป็นพื้นที่ที่พิเศษนะครับ ก็เราจะทำตรงนี้ให้มันเป็นฟาร์มแล้วกันนะฮะ มันเป็นพื้นที่จุดเกิดของเรานะครับ โอเค ก็คงต้องถลุงดินตรงนี้ออกนะครับ ดินตรงเนี้ยที่มันเป็นพื้นที่ต่างระดับเนี่ย คงต้องถลุงออกนะครับ ให้มันเป็นพื้นที่สำหรับปลูกข้าวได้นะครับ โอเค โอเค เราจะถางดินตรงนี้ออก ขุดออกนะครับ โอเคครับ โอ้โหฮะ ไม่ธรรมดาฮะ เยอะพอสมควรเลย โอ้โห อ๋อ อ๋อ มีตรงนี้มี sapling โอเค เยี่ยม โอเค โอ้โหฮะ มัน โอเค ทำก็ทำวะ เราจะเอาดินตรงนี้ออกนะฮะ ให้มันเป็นพื้นที่ที่สม่ำเสมอ ให้มันเสมอกันนะครับ โอเค มันจะได้เรียบและก็สวยงาม โอเค อ่า ตรงนี้ก็คือจุดเกิด เป็นจุด อ่า จุดที่เราเกิดขึ้นมานะฮะ มาร์กไว้ให้ดีฮะ เป็นพื้นที่ที่สำคัญครับ เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะฮะ เราต้องเก็บไว้ครับ พื้นที่ที่เราเกิดนะฮะ โอเค อู้ lag เป็นไรวะ ทำไม lag วะ เอ้า what the ไม่เป็นไร อ่า โอเค อ้าว แตก มีสำรองไหม ไม่มี craft ใหม่ก็ได้ ของ craft อ่า โอเค เอาตั้งไว้ไหนดี เอาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำ shovel โอเค เอ่อ shovel อยู่ไหน อยู่ที่นี่ อ่า ไปขุดต่อครับ โอเค อ๋อ อ๋อ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว โอเค อ่าฮะ ทำไมมันแหลกวะ ทำไมมันแหลกไม่เข้าใจ โอเค อ่า แบบนี้ โอเค นะครับ ได้เป็นพื้นที่ที่ เรียบพอสมควรนะฮะ เรียบพอสมควร ก็เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มกันเลย ทำไงดี เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ เอาถมก่อน ถมตรงนี้ออกก่อนนะฮะ ให้มันสม่ำเสมอ ให้มันเรียบก่อนนะฮะ จะได้วัดถูกว่ามันจะเอายังไงนะครับ โอเค เอ่อ ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อ่าฮะ โอเค เอ่อ เอาไงดี เราจะ ขุดตรงนี้ อ่า แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปนะฮะ เราจะมาทำฟาร์มกันแบบธรรมดาธรรมดากันก่อนนะฮะ เราจะไม่ทำฟาร์มให้มัน ยังไม่ทำฟาร์มให้มันยิ่งใหญ่ ยังไม่ให้มันเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะฮะ เราจะทำให้มันเป็นฟาร์มแบบธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นการเริ่มต้นการทำฟาร์มแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องไปทำให้มันยิ่งใหญ่ ไม่ต้องให้ไปทำให้มันอัตโนมัตินะฮะ ก็สำหรับฟาร์มอัตโนมัติเราค่อยทำในอนาคตก็ได้นะครับ ตอนนี้เอาแค่ฟาร์มธรรมดาปลูกข้าวไว้กินก็พอ <laughs> นะฮะ ให้มีข้าวกินก็พอแล้วนะครับ โอเค เราต้องทำนี่ครับ เอ่อ เรียกว่า Stone Hoe นะฮะ ก็คือเป็นจอบเป็นที่พรวนดินนะครับ โอเค ฟาร์มแบบธรรมดาของเราก็คือเป็นฟาร์มแบบพื้นฐานนะฮะ สำหรับวิธีทำก็ไม่ยากครับ เราวางน้ำไปหนึ่ง หนึ่งถังนะฮะ จากนั้นก็ขุดไปแบบนี้ครับ สอง สาม สี่ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แบบนี้ อ่า เป็นฟาร์มแบบ basic ครับ อ่า เป็นฟาร์มแบบ basic basic นะฮะ ทำง่ายๆฮะ ไม่ต้องยุ่งยาก นะครับ อ่า จากนั้นก็ทำการ อ่า พรวนดินครับ แบบนี้เลยครับ อ่าฮะ แบบนี้เลยฮะ อ่า โอเค อย่างนี้ ตรงกัน เยี่ยม ปึ๊บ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  ปรึบ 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 โอเค โอเคฮะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างฮะ รูปร่างไงไม่รู้ เป็นฟาร์มขนาดสี่เหลี่ยมนะฮะ ก็ประมาณ เอ่อ เป็นขนาด เก้าคูณเก้า นะครับ เป็นฟาร์มขนาดพื้นฐาน เป็นฟาร์มแบบ basic basic นะฮะ เป็นฟาร์มแบบธรรมดาธรรมดาเนาะ ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นฟาร์มที่ ก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่ธรรมดาครับ โอเค อ่า เป็นฟาร์มขนาดมาตรฐานนะฮะ ขนาด เก้าคูณเก้า นะครับ โอเค ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ ใหญ่พอสมควร เอ่อ จากนั้นเอา seed ไปปลูกฮะ seed ที่เราได้มา อ่า seed ที่เราได้มาแล้วก็ไปปลูกลงไป ปลูกลงไป เย่ งอ ปลูกลงไป ปลูกลงไป ปลูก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  ปลูกให้ทั่ว ให้ทั่วถึง โอเคครับ อ่า ปลูกซีดลงไปแบบนี้ จะได้เป็นข้าวให้เรากินนะฮะ โอเค เยี่ยมไปเลย อ่า อ่าฮะ ปับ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  ปึ๊บ ปรับ ปรับ โอเค อ่าฮะ ใกล้มืดยังวะ โห ใกล้มืดแล้วครับ เราต้องทำให้เสร็จก่อนมืดฮะ จะได้กลับไปนอน อ่า อ่าฮะ โอเค หมดแล้ว เหลืออีกสิบสามอัน พอหรือเปล่าไม่รู้ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ถือเป็นการปลูกล็อตแรกนะฮะ เป็นการปลูกล็อตแรก ก็ถ้ามันไม่เต็มฟาร์มก็ไม่เป็นไร เราค่อยหามาเพิ่ม ขาดไปสามอัน ขาดสามอันเหรอ หาแป๊บ เราต้องการ seed ครับ เราต้องการ seed seed จ๋า seed seed drop ดีครับ อ่า ได้มาหนึ่งอัน งอ โอ้ Enderman ก็ เหลือเกิน เอ่อ ต้องการ seed ครับ มี seed ให้ไหมครับ อุ้ย lag โอ้อะไรวะ พอ Enderman แน่ๆเลย อ่า ได้มาสองครับ อ้าวทำไมมัน lag วะ ไม่เข้าใจ อ่า seed ครับ ขออีกหนึ่งอัน ให้ผมเถอะ ได้มากี่อันละ ได้มาสองอัน ผมต้องการอีกอันเดียว มันจะมืดแล้ว ผมจะไปนอนแล้ว ผมต้องการ seed อีกอันเดียวเท่านั้นครับ ผมต้องการ seed อีกอันเดียว มันจะมืดแล้วครับ มันจะมืดแล้ว ผมจะรีบกลับไปนอน รีบกลับบ้านนอน เดี๋ยวแม่ด่า ขอ seed ฮะ ขอ seed อันเดียวพอ เฮ้ย ไม่ได้เลยเว้ย ไม่ได้เลยอ่ะ ผมจะกลับบ้านนอนเดี๋ยวแม่ด่า อ่าได้แล้ว ว้าย เย้สามอัน โอ้โห มืดแล้วครับ มืดแล้ว ต้องรีบกลับบ้านไปนอนแล้ว เดี๋ยวแม่ด่า เดี๋ยวแม่ด่า ไม่ได้ ต้องรีบกลับบ้านนอน เย้ กลับบ้าน กลับบ้านนอนแล้ว บ้านกลับทางไหน เอาชิบหาย โอ้ ทางนี้นะครับ โอเค โอ้ กลับบ้าน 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 กลับบ้านแล้ว กลับบ้านนอน โอ้โห ไม่ใช่กลับบ้านดิ กลับถ้ำนอน เออ โอเค กลับ แล้วถ้ำเราอยู่ไหนอะ อ๋อ เห็นแล้วฮะ เป็นสัญลักษณ์ โอเค ทำไว้ดีฮะ มีสัญลักษณ์ จะได้จำได้ <laughs> จำทางกลับบ้านได้ โอเค โอ้ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว แม่ด่าแล้ว แม่จ๋า หนูกลับบ้านแล้ว เข้าบ้าน ปับปับ ปิดประตู ปึ๊บ โอเค นอน ปับ โอเค โอ้ย รอดมาอีกคืนหนึ่งนะฮะ เยี่ยมไปเลย อ่า ตื่นแล้ว Minecraft นี่นอนตื่นเร็วเนาะ โอเค คนนี้ อื้อหือ ผมนี่ตื่นสาย อ่า โอเค สวัสดีเช้าวันใหม่ โอ้ โอ้ มีซอมบี้ติดไฟ เราต้องไปช่วยเขานะฮะ เขาทรมานจากไฟ เราต้องไปช่วยเขาให้เขาทรมานน้อยที่สุด ซอมบี้ โอเค รีบๆตายไปซะ โอเค เอ่อ ฟาร์มเราก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมฟาร์มเราหน่อย เพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน <laughs> ทำเสร็จเมื่อวาน โตหรือยังเนาะ โอ้โหฮะ monster เยอะมากครับ เรานอนดึก นอนดึกมอนเลยเกิด โอ้โห จังหวะนี้ โอ้ มีกระดูก เก็บกระดูกแป๊บ อ่า เออ เอากระดูกไปทำ bone meal ก็ได้นี่หว่า เออ ใช่เลย จะได้เอาไปทำ เอาไปทำให้ข้าวมันโต เออ โอเค โอเค โอ้ ข้าวเราก็ฟาร์มเขียวขจีนะฮะ ดูดี หมูไปเหยียบข้าวทำไม เดี๋ยวฆ่าเลยเนี่ย เฮ้ย แมงมุมอย่านะเว้ย เฮ้ย อย่านะ ทำ bone meal ดีกว่า อ่า ได้ bone meal มานะครับ bone meal ก็คือเป็นปุ๋ยที่ใช้เร่งการเจริญเติบโตของข้าวนะครับ อ่า เราคลิกไปที่ข้าว ปึ๊บ อ๋อ ข้าวก็จะโต ปึ๊บ อ่า ข้าวก็จะโต ปึ๊บ อ่า ก็จะได้ข้าวมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลูกคืนนะฮะ โอเค ได้ข้าวมาหนึ่งอันแล้วนะฮะ อ่า โอเค ก็ยังไม่พอทำขนมปังอยู่ดีนี่แหละ เนาะ เราจะกินอะไรอะทีเนี้ย เลือดเราก็เต็มอยู่ไม่เป็นไร แต่ว่าในอนาคตเลือดเราคงไม่เต็มแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมงมุมอย่านะเว้ย ถ้ากระโดดนี่ นี่เจอดาบแน่ๆ อย่ามากระโดดแถวนี้นะเฮ้ย แมงมุม ฮัลโหล แมงมุมออกไป ออกไปจากฟาร์ม ออกไป ออกไป ทำไมดื้อจังเลยฮะ ทำไมดื้อจังเลย หือ ไป โอ้ย ทำไมดื้อจัง อ่ะ ออกไป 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 โอ้ นั่น นั่นไง เลือดไม่เต็มละ ไม่มีอะไรกินด้วย อ๋อ อะไรกินดี หมู เป็นอาหารของฉัน ไม่ เราไม่ฆ่าสัตว์นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราต้องปักไฟหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อให้ข้าวมันเจริญเติบโตนะครับ ข้าวเจริญเติบโตได้ อ่า ถ้ามันต้องมีแสงสว่างนะครับ แสงสว่างมันจะมีเฉพาะตอนกลางวันนะฮะ ตอนกลางคืนมันจะมืด มันจะไม่มีแสงสว่าง ข้าวมันจะไม่เจริญเติบโตนะครับ เราต้องปักไฟเพื่อให้แสงสว่างแก่ข้าวของเรา ข้าวเราจะได้โตนะฮะ จะได้เอามาทำอาหารไว้กินได้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ปักไฟ เยี่ยม เอ่อ โอเค ปักไฟหกทิศเลยแล้วกัน อ่า ปักไฟ สว่างไสว โอ้โห อ้าว ทอดหมดแล้วเหรอ ครับเพิ่มสิครับ เออ โอเค อ่า อ่า แล้วก็ตรงนี้ โอเค นะฮะ โอเค เราก็รอให้ข้าวมันโตนะ เห็นไหมครับ ข้าวมันโตไวมากครับ ก็คือมันเป็นพื้นที่จุดเกิดนะฮะ สปาวช้างนั่นเองนะครับ ทำให้ข้าวมันเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค ขนแกะ เอ้ย แกะมาแถวนี้ไม่ได้ ต้องตัดขน <laughs> โอเค โอ้โหฮะ ร่อนจ้อนเลย <laughs> อ่า ตอนนี้เราไม่มีอาหารเลยเว้ย อ๋อ เรายังมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะหาอาหารโดยที่เราไม่ฆ่าสัตว์นะฮะ ก็คือนี่ครับ เห็ดมาชิตาเกะ โอ้โห creeper creeper มาชิตาเกะ ออกไป เออ ไม่เอา เอาไปเยอะไม่ยังไม่อย่าระเบิดอย่าระเบิดโอ้ ไม่ได้แดกหรอกโอเคย่า โอ้มีกระดูกครับมีแกะครับขอขนหน่อยครับขอขนหน่อยครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมเยอะแยะนะฮะเก็บไว้งั้นงั้นแหละเผื่อได้ใช้เนี่ย แกะขึ้นต้นไม้โอ้โหแกะขึ้นต้นไม้ <laughs> โอเคอีกวิธีหนึ่งที่เราจะหาอาหารนะฮะโดยที่เราไม่ฆ่าสัตว์ก็คือนี่ครับเห็ดมัชิตาเกะนะฮะทำยังไงฮะถ้าเราไปทุบแบบธรรมดานะครับ อ่ะทุบปึ๊บอ้าวทุบดีครับอ่ะมันจะไม่ได้อะไรนะครับถ้าเราอยากได้ให้มัน drop เป็นเห็ดนะฮะเราต้องใช้นี่ครับที่ตัดขนแกะนะฮะในการไป ตีมันนะฮะตี พรวด เอาแกะ มานี่เลย ข้อหากวนตีนโอเคเอาขนมาอ่าเราต้องเอาที่ตัดขนแกะนะครับไปทุบนะฮะกดค้างปรับอ่าเราจะได้เห็ดมาหนึ่งอันนะฮะเป็นเห็ดสีแดงนะครับเป็นเห็ดสีแดงเย่อ่า อ่าที่ตัดขนแกะมาอยู่ไหน ที่ตัดขนแกะอือฮึนะครับเราก็สามารถเก็บเห็ดได้นะฮะจาก ที่นี่เอา ได้เห็ดปะวะ อ่าได้นะครับได้เป็นเห็ดมาเป็นเห็ดสีแดงนะครับ อ่าโอเคเมื่อเราได้เห็ดสีแดงนะครับโอเค อ่ะเราก็ต้องไปหาเห็ดสีขาวนะครับเพื่อมาปรุงเป็นซุปเห็ดนะครับ แล้วเห็ดสีขาวมันอยู่ไหนวะ อู้สีเขียว <laughs> สีเขียวน้องเขียว น้องเขียวน้องเขียวว้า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 วถอยไม่ทันครับระเบิดเบยไม่เป็นไร โอ้ต้องซ่อมด้วยนะฮะ อืมต้องซ่อมอีกเสียเวลาโอ้ยน้องเขียวนี่ก็นะใจร้อนโอ้ ตีนิดตีหน่อยก็ไม่ได้ระเบิดเลยอ่ะนะฮะ หยอกนิดหยอกหน่อยก็ไม่ได้อ่ะตีหน่อยเดียวระเบิด <laughs> โอเคงอ อ่า ตรงนี้ เออ โอเค ทำให้มันเป็นคงสภาพเดิมไว้มากที่สุดนะฮะเราจะไม่ทำลายธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนอกจากการตัดไม้ นะฮะถ้าเป็นพื้นที่เราต้องรักษาความ ความเป็นธรรมชาตินะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะโอเค เราต้องไปหาเห็ดขาวครับเห็ดขาว เห็ดขาวอยู่ใส เฮ้ยแมงมุมไปทำอะไรบนนั้น แมงมุมฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเยี่ยม <laughs> โอเค อุ้ยอุ้ยแหลก แมงมุมจ๋าโยโยโย ให้ตีฟรีฮะเอ่อเห็ดขาวอยู่ใส เห็ดขาวอยู่ไหนวะไม่เจอเลยเว้ย มันต้องมีดิป่าป่าไม้ดาร์กมันต้องมีเห็ดขาวเห็ดแดง โอ้โหครับ โอ้โหเหมืองเหมืองเยอะเหลือเกินยังไม่มีเวลาไปลงเลย อ่า ไม่ไม่มีเลยวะ ฮัลโหล สวัสดีครับ เห็ดขาว เห็ดขาวครับ ไม่ว่าไม่ทราบว่าอยู่ไหนครับ อ๋อ เห็ดขาวครับ ฮัลโหล เออ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเห็ดขาวเลยเว้ย กลับแป๊บ เดี๋ยวกลัวหลงทางฮะ มาไกลไม่ได้ครับ ยังจำทางไม่ค่อยได้ โอเค กลับบ้านแป๊บ เห็ดขาวอยู่ไหน เห็ดขาวอยู่ไส อืม อ๋อ เห็ดขาว จำได้ว่าเคยเห็นอยู่นะ เห็นอยู่มันแต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน เออ เห็ดขาวอยู่ไส เห็ดขาว อ๋อ นั่นไง เห็นแล้วนะครับ เห็ดขาวของเรา โอเค เยี่ยมไปเลย เอ่อ ของเต็มอยู่ว่ะ ทำไงดี ทิ้งอะไรดีวะ เอ่อ ทิ้งอะไรดีนอ เอ่อ ทิ้งไม่ลงครับ ทิ้งสแลบแล้วกัน ไม่ทิ้งแล้วกัน เอาวางไว้งี้แหละ โอเค อ่า เห็ดขาวฉันมาแล้ว ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เอาที่ตัดขนแกะนะฮะ อ่า อ้าว ทำไมไม่ได้ อ๋อ ได้อยู่นะครับ น่ะ เราก็จะได้เป็นเห็ด นี่ฮะ เห็ดสีน้ำตาล ไม่ใช่สีขาวดิ เออ ต้นมันสีขาว แต่ได้เห็ดสีน้ำตาล นะครับ อ่า เราก็สามารถเก็บเห็ดได้นะครับ น่ะ โอเค กลับบ้าน โอ้ มืดแล้วครับ จะมืดเลี้ยว เอาเฮ้ย กลับบ้านทางไหน เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อ๋อ ทางนี้ โอเค เอ้ย รีบกลับบ้าน มืดแล้ว เดี๋ยวแม่ด่า โอ้ มืดแล้ว เดี๋ยวแม่ด่า กลับบ้านเร็ว โอ้ ครับ ชีวิตนี้ กลับบ้านดึกทุกวันนะ <laughs> เที่ยว เที่ยวดึกอีกแล้ว อ๋อ อ๋อ กลับบ้าน กลับบ้าน แกะ แกะเข้าบ้านได้แล้ว เดี๋ยวแม่ด่านะ อ่า ขนมา เยี่ยม <laughs> ยังไม่ ยังมีอารมณ์มาเก็บขนแกะ โอ้โห อู้ ข้าวเราก็ โอ้โห เริ่มโตแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ข้าวมันโตไวมากครับ โอ้โห ทำไมมันแหลกมากครับ ไม่เข้าใจจิมๆ อ๋อ ไม่ต่างอะไรกับแมปเก่าเลยครับ แหลกขนาดนี้ โอ้ Enderman อย่านะ อย่ามายุ่งนะ Enderman ถ้าเราไม่มองหน้ามัน มันก็ไม่ทำอะไรเรานะครับ ก็หลีกเลี่ยงการมองหน้า Enderman เพราะมันเป็น อ่า monster ที่ค่อนข้างอันธพาลนะฮะ มองหน้านิด มองหน้าหน่อยนิด โอ้โห มองไม่ได้ โอ้โห monster เต็มบ้านเลยครับ เข้าบ้านได้ไหมนอกู เข้าบ้านได้ไหมนอ โอ้โห ชิบหายแล้ว ดาบอยู่ใส ดาบ เดี๋ยวต้องตั้งหลักก่อนครับ ต้องถอยตั้งหลัก แล้วก็ดาบ เด็บ ดาบ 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 โอ้โห อย่า อย่า ไม่เอา โอ้โห เลือดจะหมดแล้ว รีบเข้าบ้าน โอ้ วิ่งเข้าบ้านแป๊บ โอ้โห เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านปิดประตูปิดประตูโอ้โห นอนไม่ได้แน่นอนครับจังหวะนี้เอ่อ เราต้อง ทุบเตียงแล้วก็ลงไปนอนอ้าวของเต็มชิบหายเออ เก็บอะไรไว้ดีเก็บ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 อะไรก็เก็บเอ้าเก็บเตียงไว้ทำไมโอ้ยชิบหายแล้ว รีบไปนอนฮะต้องลงไปข้างล่างเนี่ยฮะจะได้นอนได้โอ้โหชิบหายวายวอดกันเลยทีเดียวเอ่อนอนตรงนี้น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค รอดตายอีกหนึ่งคืน <laughs> เกือบตายกลับบ้านดึกก็งี้แหละอือหือ โอเคขึ้นบ้านทางไหนทางนี้ อ่า ขึ้นบ้านเย่ โอเค แล้วก็ อ้าววางที่นอนลงไป นะครับก็หลังจากที่เราไปเก็บเห็ดมาใช่ไหมฮะเราก็สามารถทำซุปเห็ดได้แล้วนะฮะเราทำถ้วยครับน่ามันจะมีซุปเห็ด mushroom stew นะครับซุปเย่อ้าวของเต็มมา ของเต็มอีกแล้ว นะเต็มอะไรกันนักกันหนาฮะ ฮะ อ่าเราได้ซุปมาแล้วนะครับได้ซุปมาแล้วกินซุป อ่าอร่อยแล้วก็ทำได้อีกอันนึงหรือเปล่าทำได้ไหมทำได้นะครับเย่อ้าว อ๋ออยู่ตรงนี้โอเคกินซุปอีกแล้วอ่าเลือดเต็มนะครับโอเค อ่าก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยอ่าโอเคฟาร์มเราก็เสร็จแล้วโอเคครับสำหรับใน part นี้ก็ต้อง ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคก็ถ้าคลิปนี้เอ้ยถ้าถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงนะฮะก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงสอบนะฮะก็เลยไม่ค่อยมีเวลามา cast มาคือเวลาเล่นเกมก็ไม่มีแล้วนะฮะ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะไว้สอบเสร็จเมื่อไหร่ก็เจอกันนะครับจะมากลับมาทำคลิปแบบทำคลิปลงทุกวันอีกแน่นอนนะครับก็ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงสอบนั่นเองนะครับก็โอเคครับก็ขอบอกไว้แล้วกันเนาะ อ่าโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผม DakieGameZ ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า